สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนเมษายนนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ จะมีเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ เข้ามาให้ปวดหัวค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะหัวหน้างานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาทำความผิดพลาด แล้วก็โยนความผิดมาให้เรา จะต้องระวังปัญหาเรื่องของออเดอร์ตกหล่น หรือมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในสำหรับเรื่องงานนะคะ มาต่อกันที่เรื่องเงินนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ เรื่องเงินนะคะในช่วงนี้นะคะ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าคนเบื้องหลังหรือบริวารนะคะ จะต้องใช้เพื่อรักษาตัวหรือมีการที่จะต้องจ่ายแบบเสียไม่ได้นะคะ ยังไงก็ต้องจ่าย เรื่องต่อมานะคะ เรื่องของความรัก ความรักของคนเกิดวันจันทร์นะคะ อย่างที่บอกนะคะ จะมีเรื่องของการหวาดระแวงพอสมควร ไม่ค่อยเอ่อสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ ว่าเอ่อคนที่เราคบอยู่หรือคนที่บ้านเนี่ย มันซื่อสัตย์หรือเปล่า เขาซื่อสัตย์กับเราไหม มันรู้สึกว่ามันมีกลิ่นตุตุเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ลองหาแหวนนะคะ เป็นแหวนทองหรือแหวนที่มีพลอยนะคะ ของจริงของปลอมก็ได้ค่ะ เป็นสีเหลือง สีส้ม สีขาวนะคะ ใส่ไว้ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ยังไม่มีคู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาพอสมควร แต่ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เข้ามาก็จะมีแฟนหรือมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเปลืองตัว เอ่อ คนที่เป็น แอล จี บี ที นะคะ แอล จี บี ที คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะได้เจอเพื่อนที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นเพื่อนซีเพื่อนรัก แล้วเขาจะพาไปเจอคนที่ใช่ในอนาคตนะคะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องแรกให้ระวังเรื่องของสายตาแห้งตาเจ็บตาเป็นต้ออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของการใช้สายตามากจนเกินไปนะคะ มีปวดหัวไมเกรนบ้างนิดหน่อย มึนๆอึงๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คนที่มีอายุเยอะแล้วหรืออยู่ในช่วงเบญจเพสนะคะ อยากให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับกระดูกหักกระดูกพรุน โดยเฉพาะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหกล้มตกบันไดอะไรแบบนี้นะคะ ต้องระวังตัวเอง คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แนะนำให้ไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ กับท่านยม เอ่อ บทสวดมนต์ที่อยากให้คนเกิดวันจันทร์ได้สวดนะคะ คือบทโพชฌงคปริตร แล้วก็บทกรณียเมตตาสูตรนะคะ แล้วก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้เจ้านายไม่ดีหรือคนรักไม่ดีก็กรวดน้ำให้กับชื่อของคนนั้นไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ ขอให้โชคดีนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ